สวัสดีครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ทุกท่านครับ ข่าวสารมาตรการในวันนี้นะครับ ก็ต้องขอแจ้งนะครับว่าวันนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายนะครับของการที่ทุกท่านที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่จะมีโอกาสได้ยืนยันตัวตนกันนะครับ ซึ่งก็ต้องขอแจ้งว่าคำว่าวันสุดท้ายนั้นนะครับ เป็นความหมายในแง่ที่ว่าเมื่อยืนยันตัวตนภายในวันนี้แล้วนะครับ ก็จะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ทันในวันที่ หนึ่ง เมษายน แต่ถึงอย่างไรก็ตามถ้าหากว่าวันนี้นะครับยืนยันตัวตนกันไม่ทันจริงๆนะครับ ก็ไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์แต่อย่างใดนะครับ ก็ยังสามารถที่จะใช้สิทธิ์ในเดือนถัดไปอยู่ ฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับสำหรับท่านใดที่ยังยืนยันตัวตนไม่ทันภายในวันนี้นะครับ และเรื่องที่สองนะครับก็คือว่าหลายท่านนะครับเมื่อยืนยันตัวตนแล้วก็อยากจะทราบว่าแล้วที่เราไปยืนยันตัวตนกันที่ธนาคารกรุงไทยธกสออมสินเนี่ยเรายืนยันตัวตนสำเร็จแล้วหรือยังวันนี้มีวิธีการตรวจสอบด้วยตนเองนะครับที่บ้านสามารถที่จะตรวจสอบได้เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตรวจสอบกันนะครับและที่สำคัญนะครับก็จะมีบางท่านที่ยืนยันตัวตนแล้วนะครับอาจจะยืนยันตัวตนไม่ผ่านก็เป็นไปได้และถ้าหากว่ายืนยันตัวตนไม่ผ่านขึ้นมาจะต้องแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับสำหรับท่านใดที่ตรวจสอบผลแล้วนะครับปรากฏว่าไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็ยังสามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะครับวันนี้มีคำแนะนำนะครับว่าแล้วกรณีไหนที่ควรยื่นอุทธรณ์นะครับและกรณีไหนที่ถ้าหากว่ายื่นอุทธรณ์แล้วนะครับมีโอกาสที่จะกลับมาได้รับสิทธิ์บ้างนะครับและก็ต้องขอแจ้งสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านะครับหลายท่านจะเข้าใจว่าเดือนมีนาคมนะครับจะสามารถใช้บัตรได้เป็นเดือนสุดท้ายนะครับซึ่งก็ เป็นความเข้าใจที่ถูกแค่ครึ่งเดียวนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วบัตรใบเก่านะครับในเดือนหน้าเดือนเมษายนเนี่ยแม้ว่าจะมีการเริ่มใช้สิทธิ์บัตรรอบใหม่ที่เป็นบัตรประชาชนแล้วแต่ยังมีบางวงเงินที่จะเข้าในบัตรเก่าอยู่นะครับก็คือส่วนของค่าน้ำค่าไฟซึ่งมันมีความคาบเกี่ยวกันเนื่องจากว่าบัตรใบเก่านั้นเป็นการช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟในลักษณะที่จะต้องมีการสำรองจ่ายไปก่อนแล้วก็รับเงินคืนทีหลังฉะนั้นมันจึงมีการเหลื่อมเดือนนะครับทำให้มีวงเงินนะครับค่าน้ำค่าไฟเนี่ยยังเข้าอยู่นะครับในเดือนเมษาและอาจจะยาวไปจนถึงเดือนพฤษภาคมด้วยเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดทั้งหมดของข่าวสารทั้งหมดในวันนี้พร้อมๆกันเลยครับมาเริ่มกันที่กำหนดการสำคัญนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายนะครับสำหรับทุกท่านที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับจะต้องดำเนินการยืนยันตัวตนนะครับที่ธนาคารกรุงไทยธกสออมสินนะครับภายในวันนี้นะครับก็คือวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก มีนาคมนะครับโดยสาขาธนาคารนะครับของทั้งสามธนาคารนั้นถ้าหากว่าอยู่ในห้างสรรพสินค้าก็จะเปิดให้บริการอยู่แล้วนะครับรวมถึงบางสาขาก็เปิดให้บริการในวันเสาร์อาทิตย์ด้วยนะครับสิ่งที่จะต้องใช้นะครับก็คือใช้เพียงบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดที่ยังไม่หมดอายุเพียงใบเดียวเท่านั้นนะครับที่จะสามารถที่จะนำไปดำเนินการได้เลยนะครับ ทีนี้ความหมายของการที่เราจะต้องดำเนินการยืนยันตัวตนภายในวันนี้ก็เนื่องจากว่าถ้าหากว่าทุกท่านนะครับดำเนินการยืนยันตัวตนภายในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ก็หมายความว่าวันที่ หนึ่ง เมษายนนะครับก็จะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ด้วยบัตรประชาชนนะครับที่เป็นสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน หกหก เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็มีคำถามนะครับว่าแล้วถ้าหากว่าท่านใดนะครับที่ได้รับสิทธิ์แต่ไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ทันภายในวันนี้นะครับก็คือนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมเป็นต้นไปนะครับยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายนเลยนะครับถ้าหากว่าใครนะครับยืนยันตัวตนในช่วงดังกล่าวนะครับก็คือไม่ทันในวันนี้นะครับก็จะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ด้วยบัตรประชาชนได้เนี่ยก็คือวันที่หนึ่งของเดือนถัดไปก็คือวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกหกนั่นเองฉะนั้นการที่เรายืนยันตัวตนไม่ทันภายในวันนี้นะครับก็ไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์เพียงแต่ว่าจะได้ใช้สิทธิ์ช้ากว่าคนอื่นไปอีกหนึ่งเดือนนั่นเองนะครับทีนี้มาดูกลุ่มเปราะบางบ้างนะครับสำหรับท่านใดที่เป็นกลุ่มเปราะบางแล้วได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็ต้องขอแจ้งว่าสามารถมอบอำนาจให้ไปยืนยันตัวตนได้นะครับโดยเอกสารที่ต้องใช้ก็คือบัตรประชาชนของเจ้าของสิทธิ์นะครับแล้วก็สำเนาบัตรของทั้งผู้มอบแล้วก็ผู้รับมอบอำนาจแล้วก็ใช้หนังสือมอบอำนาจนะครับซึ่งหนังสือมอบอำนาจนั้นสามารถขอได้ที่หน่วยรับลงทะเบียนนะครับก็คือหน่วยที่เราไปยืนยันตัวตนก็ได้นะครับหรือสามารถดาวน์โหลดได้นะครับผ่านทางเว็บไซต์ซึ่งจะมีลิงก์ให้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับและถ้าหากว่ามีบัตรผู้พิการหรือใบรับรองแพทย์นะครับก็ให้เตรียมไปด้วยนะครับ ทีนี้วงเงินของสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับที่จะเริ่มใช้ตั้งแต่เดือนเมษายน หกหก เป็นต้นไปนั้นมีอะไรบ้างนะครับก็มาดูกันเลยครับวงเงินแรกนะครับก็คือวงเงินซื้อของร้านธงฟ้านะครับสามร้อยบาทเท่ากันทุกคนเลยนะครับ วงเงินต่อไปครับค่าแก๊สหุงต้มนะครับแปดสิบบาทซึ่งสามเดือนใช้ได้หนึ่งครั้งนะครับโดยล่าสุดมีมติครม.เพิ่มให้เป็นหนึ่งร้อยบาทนะครับสามเดือนใช้ได้หนึ่งครั้งนะครับส่วนค่าเดินทางนะครับจะเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบบาทรวมทุกประเภทการขนส่งต่อเดือนนะครับโดยคนต่างจังหวัดนะครับต่อจากนี้ไปก็สามารถนำไปใช้สิทธิ์นั่งรถเมล์รถไฟฟ้าในกรุงเทพปริมณฑลได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ วงเงินต่อไปนะครับเป็นวงเงินค่าไฟนะครับโดยมีเงื่อนไขก็คือว่าถ้าหากว่าใช้ไฟไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทจะได้ใช้ไฟฟรีเลยนะครับแต่ถ้าหากว่าใช้ไฟเกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับก็จะไม่ได้รับความช่วยเหลือเลยคือต้องจ่ายเองทุกบาทนั่นเองส่วนค่าน้ำนะครับถ้าหากว่าใช้น้ำไม่เกินสามร้อยสิบห้าบาทนะครับจะได้รับส่วนลดหนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าหากว่าใช้น้ำเกินสามร้อยสิบห้าบาทก็จะไม่ได้รับความช่วยเหลือเลยก็คือต้องจ่ายเองทั้งหมดเช่นเดียวกันนะครับ และวงเงินสุดท้ายนะครับสำหรับผู้พิการนะครับก็จะยังเหมือนเดิมครับคือจะได้รับเงินสองร้อยบาทนะครับโดยกรณีนี้นะครับคาดว่าจะมีการจ่ายเข้าบัญชีพร้อมเพย์นะครับ เมื่อพูดถึงบัญชีพร้อมเพย์นะครับก็ต้องขอแจ้งว่าผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการรัฐรอบใหม่ทุกคนนะครับจะต้องทำบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับเลขประชาชนนะครับซึ่งถ้าหากว่าใครมีบัญชีพร้อมเพย์แล้วก็ไม่ต้องทำใหม่นะครับแต่ถ้าว่าใครมีบัญชีพร้อมเพย์แต่เป็นแบบผูกกับเบอร์โทรอันนี้ต้องทำใหม่นะครับสาเหตุที่ต้องทำบัญชีพร้อมเพย์ก็เนื่องจากว่าจะต้องใช้ในการรับสวัสดิการที่เป็นเงินสดในอนาคตนะครับยกตัวอย่างเช่นเมื่อสักครู่นี้นะครับวงเงินสองร้อยบาทสำหรับผู้พิการนะครับก็คาดว่าจะใช้บัญชีพร้อมเพย์ในการโอนเข้ามานะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของบัญชีพร้อมเพย์นั้นยังไม่ได้บังคับว่าจะต้องรีบทำให้สำเร็จเลยนะครับถ้าหากว่ายังไม่มีบัญชีพร้อมเพย์หรือมีแล้วยังทำไม่สมบูรณ์หรือยังทำไม่สำเร็จนะครับก็จะไม่กระทบสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่จะได้รับในวันที่หนึ่งเมษายนนี้นะครับก็อันนี้สามารถที่จะทำได้เมื่อมีความพร้อมนะครับ ฉะนั้นก็ต้องขอแจ้งไปถึงกลุ่มเปราะบางนะครับที่ยังมีปัญหาเรื่องบัญชีพร้อมเพย์นะครับเช่นกลุ่มเปราะบางนะครับอาจจะมีบัญชีธนาคารแต่ยังไม่มีบัญชีพร้อมเพย์กรณีนี้บางธนาคารสามารถมอบอำนาจให้ไปทำพร้อมเพย์ได้แต่กลุ่มเปราะบางบางท่านนะครับยังไม่มีแม้กระทั่งบัญชีธนาคารเลยอันนี้ก็ต้องขอแจ้งว่าจะต้องมีการเปิดบัญชีใหม่ด้วยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทุกธนาคารยังไม่สามารถมอบอำนาจให้ไปเปิดบัญชีใหม่ได้ฉะนั้นก็ต้องรอทางการประกาศอีกครั้งหนึ่งว่ากรณีนี้จะแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับ ถัดไปนะครับไปดูในเรื่องของการยืนยันตัวตนนะครับที่เราจะต้องยืนยันตัวตนภายในวันนี้ก็คือ ยี่สิบหก มีนาคม หลายท่านไปยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ก็ต้องขอแจ้งว่าเมื่อยืนยันตัวตนแล้วนะครับก็จะมีทั้งกรณีที่ยืนยันตัวตนผ่านกับไม่ผ่านด้วยนะครับฉะนั้นแล้วถ้าหากว่าเรานะครับอยากทราบว่าเรายืนยันตัวตนผ่านหรือยืนยันตัวตนสำเร็จแล้วหรือไม่นะครับท่านสามารถตรวจสอบผลของการยืนยันตัวตนได้โดยวิธีการตรวจสอบก็เป็นวิธีเดียวกันกับที่ท่านตรวจสอบว่าท่านได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่นั่นเองนะครับก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์สองเว็บไซต์นี้นะครับก็คือเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือเว็บไซต์ เวลแฟร์ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับเมื่อเข้าไปนะครับก็กดเมนูตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนนะครับแล้วก็ต้องใส่เลขประชาชนวันเดือนปีเกิดนะครับ กรณีที่ในบัตรประชาชนนะครับไม่ระบุวันหรือไม่ระบุเดือนเกิดนะครับก็สามารถเลือกได้ว่าไม่ทราบวันเกิดหรือไม่ทราบเดือนเกิดนะครับจากนั้นก็ให้กดตรวจสอบข้อมูลนะครับและนี่คือหน้าของผลทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับการลงทะเบียนนะครับตั้งแต่การลงทะเบียนว่าลงทะเบียนสมบูรณ์หรือไม่นั่นคือเครื่องหมายถูกอันที่หนึ่ง เครื่องหมายถูกอันที่สองนะครับเป็นการแสดงให้เห็นว่าท่านได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐนะครับและเครื่องหมายถูกอันที่สามก็แปลว่าท่านได้ไปยืนยันตัวตนสำเร็จเรียบร้อยแล้วก็แปลว่าท่านจะต้องมีเครื่องหมายถูกสามอันด้วยกันนะครับถึงจะถือว่าท่านยืนยันตัวตนสำเร็จแต่ถ้าหากว่า อันที่สามนะครับยังไม่ใช่เครื่องหมายถูกสีเขียวก็แปลว่าท่านยังยืนยันตัวตนไม่สำเร็จนั่นเองนะครับทีนี้ท่านใดที่ไปยืนยันตัวตนแล้วแต่ยังยืนยันตัวตนไม่ผ่านก็คือไม่ขึ้นเครื่องหมายถูกอันที่สามนะครับท่านจะต้องดำเนินการดังต่อไปนี้ครับ อย่างแรกก็คือว่าจะต้องไปตรวจสอบและแก้ไขข้อมูลที่อำเภอหรือเขตกทมนะครับ และเมื่อตรวจสอบแก้ไขข้อมูลเรียบร้อยแล้วก็จะต้องมายืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยธกสออมสินอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเอาเป็นกรณีที่ท่านยืนยันตัวตนไม่ผ่านเพราะสแกนหน้าไม่ผ่านนะครับขอให้ติดต่อธนาคารกรุงไทยได้เลยนะครับซึ่งกรณีนี้จะต้องสแกนหน้าใหม่กับธนาคารกรุงไทยเท่านั้นนะครับ ถัดไปนะครับสำหรับกลุ่มที่ไม่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเลยนะครับก็คือลงทะเบียนไม่ผ่านนะครับท่านยังมีสิทธิ์สามารถยื่นอุทธรณ์ได้นะครับภายในวันที่หนึ่งพฤษภาคมหกหกนะครับซึ่งมีสามขั้นตอนด้วยกันนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับท่านจะต้องยื่นอุทธรณ์นะครับโดยสามารถยื่นทางเว็บไซต์ก็ได้หรือยื่นที่หน่วยลงทะเบียนก็ได้ ขั้นตอนที่สองครับเมื่อยื่นแล้วยังไม่จบครับท่านยังต้องไปติดต่อหน่วยงานเจ้าของข้อมูลซึ่งเป็นข้อมูลที่ท่านไม่ผ่านนะครับและขั้นตอนที่สามคือรอฟังผลภายในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน หกหก นะครับ ทีนี้หลายท่านก็สอบถามมาว่าแล้วกรณีไหนที่ควรยื่นอุทธรณ์นะครับก็ต้องขอแจ้งว่าถ้าหากว่าสาเหตุที่ท่านไม่ผ่านนั้นมันเป็นข้อมูลที่ไม่ถูกต้องตามความเป็นจริงในช่วงเวลาที่ระบุไว้นะครับและท่านมีเอกสารหลักฐานที่สามารถแสดงให้เห็นได้ว่าข้อมูลที่ถูกต้องนั้นเป็นอย่างไรอันนี้ควรยื่นอุทธรณ์นะครับ และอีกกรณีหนึ่งครับถ้าหากว่าท่านไม่ผ่านเรื่องที่ดินนะครับแล้วท่านเป็นเกษตรกรซึ่งไม่ใช่เกษตรกรหลักครับเป็นเกษตรกรที่เป็นสมาชิกหรือเป็นผู้ช่วยเกษตรกรในเล่มทะเบียนเกษตรกรนะครับแล้วปรากฏว่าท่านไม่ผ่านนะครับเนื่องจากว่าการประกาศผลที่ผ่านมานะครับท่านใดที่มีชื่อเป็นเพียงผู้ช่วยเกษตรกรนั้นยังไม่ถือว่าเป็นเกษตรกรจึงมีที่ดินได้แค่ หนึ่งถึงสอง ไร่แต่ล่าสุดจะมีการนิยามตีความใหม่นะครับก็คือจะถือว่าท่านเป็นเกษตรกรด้วยทำให้ท่านจะสามารถมีที่ดินได้ถึง สิบถึงยี่สิบ ไร่ฉะนั้นแล้วกรณีนี้นะครับขอให้ท่านยื่นอุทธรณ์มานะครับซึ่งสามารถยื่นอุทธรณ์ผ่านทางระบบก็ได้หรือยื่นอุทธรณ์ผ่านหน่วยลงทะเบียนก็ได้นะครับและกรณีนี้ครับเป็นกรณีพิเศษก็คือว่าแค่ยื่นอุทธรณ์อย่างเดียวครับไม่ต้องไปติดต่อหน่วยงานเพื่อแก้ไขข้อมูลอะไรนะครับโดยกระทรวงการคลังจะมีการประมวลผลใหม่ให้โดยอัตโนมัตินะครับและสามารถรอฟังผลภายในวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนพร้อมกันกับผู้ที่ยื่นอุทธรณ์ในกรณีอื่นๆนั่นเองนะครับ เรื่องสุดท้ายนะครับขอแจ้งสำหรับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่านะครับขอแจ้งว่าท่านอย่าเพิ่งทิ้งใบเก่านะครับเนื่องจากว่าในเดือนมีนาคมนะครับจะมีสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟโดยเฉพาะท่านเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟมาอย่างต่อเนื่องสำหรับบัตรใบเก่านะครับเนื่องจากว่าลักษณะของการใช้สิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟนั้น ท่านต้องได้รับบิลค่าไฟในเดือนมีนาคมมาก่อนในช่วงนี้นะครับหลังจากนั้นท่านก็สามารถที่จะเอาบิลค่าน้ำค่าไฟในเดือนมีนาคมนั้นไปชำระภายในเดือนเมษายนนะครับก็คือตัวสีน้ำเงินนะครับเมื่อท่านชำระภายในเดือนเมษายนก็แปลว่าวันที่ สิบแปด เมษายนหรือ สิบแปด พฤษภาคมนะครับขึ้นอยู่กับว่าท่านชำระบิลในช่วงเวลาต้นเดือนหรือปลายเดือนเมษายนนะครับท่านก็จะยังสามารถได้รับเงิน e-money ที่เป็นเงินคืนค่าน้ำค่าไฟเข้าบัตรใบเก่าอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นบิลค่าน้ำค่าไฟตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปอันนี้จะได้เฉพาะผู้ที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการรัฐรอบใหม่เท่านั้นนะครับซึ่งกรณีที่ถ้าว่าท่านเป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์สวัสดิการรัฐรอบใหม่นะครับท่านจะต้องลงทะเบียนกับการไฟฟ้าการประปาใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ฉะนั้นมาดูเงื่อนไขกันครับสำหรับบัตรรอบใหม่นะครับท่านใดที่ได้รับสิทธิ์บัตรรอบใหม่จะต้องดำเนินการลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ค่าน้ำค่าไฟภายในระยะเวลาที่กำหนดนะครับเพื่อรับสิทธิ์ตั้งแต่รอบบิลเดือนเมษายนเป็นต้นไปโดยสำหรับค่าไฟครับท่านต้องลงทะเบียนภายในวันที่ แปด เมษายนแต่ถ้าเป็นค่าน้ำประปาครับท่านต้องลงทะเบียนภายในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมที่ผ่านมานะครับโดยวิธีการลงทะเบียนก็สามารถติดต่อได้ที่การไฟฟ้าการประปาหรือลงทะเบียนออนไลน์ผ่านทางลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับ แต่ถ้าว่าท่านลงทะเบียนไม่ทันภายในกำหนดนะครับท่านก็จะสามารถรับสิทธิ์ได้ตั้งแต่รอบบิลเดือนพฤษภาคม หกหก เป็นต้นไปก็คือจะไม่ทันรอบบิลเดือนเมษายนนั่นเองนะครับ และนี่คือข้อมูลข่าวสารทั้งหมดที่นำมาฝากในวันนี้นะครับหลังจากนี้ไปถ้ามีข่าวสารมาตรการใดๆเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ